นี่คือตำแหน่งที่เราติดตั้งกล้องรถบรรทุกนะครับ อันนี้เป็นกล้องถอยนะครับ นี่คือตำแหน่งที่เราติดตั้ง ก็จะอยู่เหนือทะเบียนขึ้นไปนิดนึงนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่คือจุดติดตั้งกล้องหลังนะครับ ส่วนการเดินสายให้
เดินสายไปตามคัสซีนะครับนี่ครับ นี่คือสายมัน เดินไปข้างหน้านะครับ
อันนี้คือกล้อง ตัวที่อยู่ฝั่ง ผู้โดยสารนะครับ จะติดไว้กระจก ด้านขวานะครับ แล้วก็เดินสายมานะครับ เดินสายมา ไปเข้า ตัวคานกระจกนะครับ เดินสายไปแล้วก็ลอดออกมาทางนี้นะครับ ผ่านด้านหน้าของรถไป จะมาเข้ามุมนี้นะครับ อยู่ข้างในนี้ครับ แล้วก็จะไป อันนี้คือหน้ารถนะครับ ภาพนี้คือหน้ารถ เราจะเดินสายมาจุดนี้นะครับ แล้วก็ลอดเข้าไปข้างใน อันนี้เป็นรถอีซูซุครับ มันจะลอดเข้ามาตรง บริเวณนี้ครับ ด้านหลังนี่ครับ ดึงให้ดูเนี่ยมันเห็นช่องไฟไหมครับเนี่ยบริเวณนี้นะครับ ที่เรามองเห็นกันเนี่ย นี่คือบริเวณที่สายไฟกล้องที่ลอดเข้ามานะครับ เป็นช่องของสายไฟเดิม ไม่ได้เจาะอะไรนะครับ เป็นช่องสายไฟของ รถที่เป็น ออกแบบมาแบบนี้นะครับ นี่คือรูเดินสายกล้องขึ้นมา แล้วก็เดินเข้ามา ข้างบนนี้นะครับ เดินมาข้างบนนี้แล้วก็ เดิน ไปหลังไม้นะครับ แล้วก็ไป จุดยึดอยู่บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราถอดให้ดูนะครับ จุดยึด สายรวมของกล้องอยู่บริเวณนี้ ส่วนจอนะครับ เราก็เดินส่วนจอเราเดินขึ้นไปข้างบน เดินมาข้างบนนะครับ แล้วก็ไปติดตั้งไว้ด้านบนนะครับ จอ เพื่อไม่ให้มันเกะกะพื้นที่การมองเห็น ของ หน้ารถนะครับ หน้ารถเราจะไม่ติดกล้องนะครับ เพื่อ ไม่ให้มันเกะกะนะครับ เราไว้ติดด้านบนก็คือเดินสายขึ้นด้านบนนะครับ ตามขอบกระจกนะครับ ก็วิธีการคือถอด คานมือจับตัวนี้ออกแล้วก็ถอด ชุดนี้ออกนะครับ แล้วก็เดินสาย ไปที่บริเวณนู้นนะครับ เพื่อที่จะติดตั้งเข้ากับระบบไฟ จุดศูนย์รวม
เกิน สายสัญญาณที่มันยาวเกินแล้วก็มาพัน เก็บไว้ในบริเวณนี้นะครับ รวมๆไว้บริเวณนี้ ก่อนที่จะเดินขึ้นไปให้มันพอดี ในจุดศูนย์รวมสายที่เก็บพันเก็บไว้นะครับ
กล้องฝั่งคนขับนะครับ เป็นกล้องติดอยู่ที่ หูกระจกของ รถบรรทุกนะครับ แล้วก็เดินสาย มาด้านหลังนะครับ เดินสายมาด้านหลัง เพื่อลอดไป เข้าตรงตำแหน่งที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ที่4คือกล้องหน้านะครับ ก็จะติดอยู่ที่หน้าคนขับเลยนะครับ เมื่อมองมุมด้านหน้านะครับ ไม่ทำงานนะครับแต่ถ้ากล้องจะทำงานหน้าจอติดก็ต่อเมื่อเราเปิด ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งกุญแจนี้ ตำแหน่ง ACC ตำแหน่งนี้นะครับกล้องก็จะเริ่มทำงาน นี่ครับ กล้องเริ่มทำงาน อันนี้คือกล้องถอยหลัง เปิดไฟเปิดอยู่นะครับ อันนี้คือปุ่มเปิดกล้องถอยหลัง อันนี้ปิดกล้องถอยหลังแล้วนะครับ ก็จะเห็นกล้องทั้ง4ตัว ที่เราติดตั้ง เดี๋ยวเราไปดู การต่อสายนะครับว่าต่ออย่างไรนะครับ การที่จะเข้าไปหาจุดติดตั้งเราต้องยกชุดคอนโซลตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะถอดน็อตด้านล่างนี้นะ แล้วก็ถอดฝาครอบ พวกชุดฟิวส์นี้ออกนะ มันเป็นประแจพิเศษนะครับมันเป็นแจ6 5แฉก ไม่ใช่กุญแจแบบทั่วไปนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะกุญแจ อันนี้เป็นสายที่ทางศูนย์บริการเดินมาให้นะ เดี๋ยวไปหากุญแจมาถอดก่อนนะครับ ประแจหัวพิเศษนะครับที่เราใช้ เป็น5แฉกมั้ง ตาพอเห็น นะครับเราจะมาถอดชุดนี้ออกนะครับ ถอดชุดนี้ออกมา เพื่อให้มีพื้นที่เข้าไป ถ่ายคลิปนะครับ ถอดชุดนี้ออกมา ครอบ ตัวนี้ออกด้วยครับเพราะมันขวางตัวนี้อยู่นะครับต้องถอดชุดนี้ออกด้วยนะครับ ที่การถอดก็ดึงนี่ครับดึงตัวนี้ออกมา ตัวล็อก นี่จุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้ เราแกะด้านล่างออกแล้วนะครับ เราแกะหมุดออกแล้วนะครับหมุดตัวนี้ มี2จุดนะครับ นี่จุดหนึ่ง เราแกะออกมาแล้วเราก็ดึง สามารถใช้มือดึงได้เลยนะครับดึงขอบ ก็หลุดนะครับ มันเป็นเบ้าล็อก ดึงออกได้เลยครับ ก็จะมองเห็น แล้วก็ ชุดนี้มันก็จะหลุดออกมานะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ก็เข้าไปดู จุดที่เราติดตั้ง สายกล้องนะครับ อันนี้คือ สายไฟของที่จุดบุหรี่นะครับ ชุดนี้นะครับเป็นไฟ 24 โวลต์ ก็เอามาต่อเข้ากับที่จุดบุหรี่นะครับ อันนี้พันเทปเอาไว้แล้วครับ นี่คือที่จุดบุหรี่นะครับ อันนี้คือด้านหน้า แล้วก็นี่คือสายไฟที่จุดบุหรี่ แล้วก็เอาไฟเนี่ย ไปต่อ เข้ากับ นี่ตัวนี้นะครับ สวิตช์ด้านหลังนี่ครับ ต่อมาลอดแล้วก็มาเข้าสวิตช์นี้นะครับ สวิตช์ปิดเปิด แทนไอตัวเกียร์นะครับเกียร์ถอยหลัง หรือไฟไปเลี้ยงนะครับ พูดง่ายๆต่อแทนไฟถอยหลังนะครับ เราจะไม่ต่อเข้ากับเกียร์ถอยหลังโดยตรงเพราะเราหาไม่เจอ เราก็เลยใช้ปุ่ม นี่แทนนะครับ สวิตช์ปิดเปิดนี่ครับ เอาไฟมาเลี้ยงไว้ เวลา เปิดปุ่มนี้ปุ๊บ ไฟติด กล้องถอยหลังมันก็มานะครับ ลักษณะก็ประมาณนี้ วิธีการเอาไฟจากที่จุดบุหรี่นะครับมา แล้วก็ต้องมีกาวด้วยนะครับ ต่อกาวนี่ครับเส้นนี้กาว เพิ่มกาวอีกเส้นหนึ่งครับคือเส้น นี้นะครับ ต่อมาทางนี้นะครับ กาวที่คอนโซลอีกเส้นหนึ่งนะครับ กาวที่คอนโซลก็คือ เส้น นี้ ใส่กาว นี่กาวนะครับ อันนี้สายไฟ ไฟที่มาจากที่จุดบุหรี่ เส้นนี้ มันก็จะอยู่นี่นะครับข้างๆเนี่ย เส้นนี้นะครับ ดู สายไฟของกล้องนะครับ มันจะมีสาย สัญญาณกล้องกับสายสัญญาณ ไฟนะครับ มาดูสายสัญญาณไฟก่อนนะครับ สัญญาณไฟมันจะเป็นเส้นเล็กๆนี่นะครับ มันจะให้มาทั้งหมด6สายนะครับ6สาย เล็ก เล็กเนี่ยทั้งหมด6สาย นี่ครับ มีสายอะไรบ้างนะครับ มีกล้อง4ตัว สายเล็กมีทั้งหมด6สายนะครับ นี่ เส้นที่1คือสายกาว สายกาวนะครับ สายกาว ที่เหลือเป็นกล้องนะครับเนี่ย กล้องอันนี้สายเส้นสี น้ำเงินหรือเปล่าน้ำเงินเนี่ยผมใส่กล้องหลัง อีก2สายไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่ามันเป็นกล้องหน้าไม่ได้ใส่ไว้นะครับ หรือใครจะเอาเป็นกล้องหลังก็ได้แล้วแต่ ออกแบบนะครับผมเอาสายสีน้ำเงินไว้เป็นกล้องหลัง อันนี้คือสายสำหรับต่อไฟไปเลี้ยงกล้องนะครับ ส่วนไฟที่บังคับให้ต่อ ไฟเลี้ยงตลอดเวลาก็คือนี่ครับ ตัว เส้นแดงกับเส้นเหลือง บอกว่าให้ต่อ 24 โวลต์ 12 ถึง 24 โวลต์กล้องตัวนี้ใช้ 12 ถึง 24 โวลต์ได้นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือ ACC นะครับเส้นแดงคือ ACC เส้นเหลืองคือ 12 ถึง 24 โวลต์นะครับ เส้นเล็กก็มีแค่นี้นะครับวิธีการต่อ อีก2เส้นไม่ได้ต่อนะครับ จะต่อเส้นเดียวคือ เส้นที่ผมใช้เป็นกล้องหลังนะครับ
เส้นนี้ อีกเส้นหนึ่งมันเขียนว่า ground นะครับ ก็ให้ต่อ ground ต่อเข้า body ของตัว รถเลยนะครับเนี่ยผมต่อเข้ากับตัวถังรถ ที่เป็นเหล็กนะครับ
นี่คือสายเส้นเล็กมีทั้งหมด6เส้นก็ จะต่ออยู่แค่ นี้นะครับ มีเส้นนี้มีไฟเลี้ยง2เส้นนะครับ แล้วก็มี ground เส้นหนึ่ง อันนี้เราก็ต่อเข้าไปต่อเข้ากับสวิตช์ปิดเปิด นี่ครับ ผมพ่วงมาใส่สวิตช์ปิดเปิดตัวหนึ่ง คือสวิตช์ตัวนี้นี่ครับ สวิตช์ตัวนี้ครับ เป็นสายสิญจน์เหมือนกันพ่วงมา ต่อกับตัวนี้ เอาไว้เปิดกล้องหลังนะครับ คือสายนี้ ส่วน เวลาเดิน ฝั่งด้านนี้คือไปที่จอนะครับ4เส้นเนี่ย สัญญาณจะไปที่จอ เป็นสาย BNC เนี่ยสี่เส้นเนี่ยจะส่งไปที่จอด้านบนนะครับ มีสี่เส้น อันนี้ก็ส่วนฝั่งนี้จะมาจาก กล้องนะครับ ฝั่งนี้มาจากกล้องส่วนด้านนี้ไปที่จอ ส่วนด้านนี้มาที่กล้องนะครับ แต่กล้องแต่ละจุดก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วแต่เราดีไซน์ว่าจะให้ฝั่งไหนอยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่หน้าอยู่หลังนะครับ วิธีการต่อก็จะประมาณนี้ อันนี้มีไฟถ้าเราเปิด ATC มันจะมีไฟมานะครับตลอดเนี่ยไฟติด กล้องก็ติดนะครับ อันนี้คือเทคนิคการต่อนะครับ ส่วนตัวสวิตช์ไฟ อันนี้ก็มา จากเส้นนี้นะครับเส้น ที่จุดบุหรี่เหมือนกันนะครับแต่จะมาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ทิ้งไว้ตรงนี้หนึ่งเส้นนะครับ มืดมองไม่ค่อยเห็น ครับจะทิ้งไว้ตรงนี้หนึ่งเส้นนะครับ นี่นะครับ นี่คือเอามา standby เอาไว้นะครับเส้นนี้ ส่วน2เส้นนี้คือต่อไปใช้งานก็คือสีน้ำเงินผมจะต่อไป ไฟถอยนะครับ ไฟถอยอันนี้เส้นนี้ก็ต่อไปไฟตู้สินค้านะครับมาเปิด สวิตช์ปุ๊บมันจะได้2ที่ก็คือ ได้กล้องถอยหลังด้วยแล้วก็ได้ตู้สินค้าด้วยนะ นี่ครับ ตู้สินค้าติดพร้อมกับไฟถอยหลังด้วยนะครับกล้องถอยหลังด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการ ต่อกล้อง ถอยหลังแบบ4ตัว
สำหรับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่อง Technician Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ วิธีการต่อกล้อง